สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมก็วันนี้ผมจะอยู่กันในเกม Minecraft อีกแล้วนะครับผมก็วันนี้อาจจะดูแปลกๆนิดนึงก็คืออยู่ใน Minecraft บล็อกเดียวนั่นเองก็คือ one block นั่นเองนะครับ ก็โอเคก็จะเล่นควบคู่ไปกับMinecraft Hardcore เลยนะครับผมก็วันเว้นวันนั่นเองนะ โอเคมา ของตกไหมโอเคไม่ตกเนาะ โอเคตรงนี้ก็คืออะไรอ่ะ scoreboard ใช่ปะ โอเคอันนี้ไปด้วย PVP ก็เปิดไปเลย Water คนตกก็เปิดไปเลย โอเคโหมดยากไปเลย ไปเริ่มกันเลยดีกว่า โอเคกดตรงไหนวะ อ๋อตรงนี้เองสตาร์ทโอเคเริ่มมาวันแรกก็ วันที่0เลยนะครับผมก็ตัดต้นไม้ก่อนเลยนะครับ ก็ตัดต้นไม้ไป ให้หมดเลยนะครับโอเค หลังจากนั้นผมก็ต้องหาเป็นไม้ เรียบมานะครับ ก็ เดี๋ยวมากดไม่ได้ โอเค มาก็วางขยายเกาะนิดนึงนะครับเดี๋ยวตก โอเค วางไป โอเคก็ทุบบล็อกนี้ว้าว โอเคหลังจากนั้นผมก็ได้คราเป็น pickaxe มานะครับก็ขุดอันนี้ไปเลยนะ ขุดไม้ไปเรื่อยๆนะครับก็ขุด สุ่มไปเรื่อยๆนะครับโอเค จากนั้นมันขุดช้ามากเลยผมก็เลยครับเป็นที่ขุดหินมานะครับก็ ขุดได้เร็วขึ้นนะก็ คือแบบมันไม่ช้ากว่าเก่านะครับแล้วก็ผมได้ครับฝานมาด้วยนะครับจะได้เร็วขึ้นนั่นเองอุ้ยมีน้องไก่มาด้วย น้องไก่ระวังตกเด้อ โอเคขุดไปเรื่อยๆนะ ผมก็ได้ทำการขยายเกาะไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือมันจะ ใหญ่ขึ้นครับ มันก็ใหญ่ขึ้นอยู่ดีแหละ พูดอะไรวะเนี่ย โอเคก็วางไปเรื่อยๆหมดแล้วเหรอ โอเคขุดต่อดีกว่า โอเคผมขุดเสร็จแล้วก็ คือมันมีพืชสำหรับทำฟาร์มมานะครับก็ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บของก่อนดีกว่านะครับ โอเคของเยอะมากเลยตอนนี้ ก็ เราต้องไปเก็บ กล่องที่มันให้มาด้วยนะ มันคือดินแล้วก็ลาวาน้ำแข็งนั่นเองแล้วก็พืชต่างๆนะครับ โอ้ไม่มีเมล็ดข้าวหรอ เสียดายจัง โอเคทุบกล่องได้แผ่นเพลงมาด้วยโอเค ทุบไป วางไว้ตรงนู้นดีกว่า วางไว้ตรงนี้เลยโอเคเอาของใส่ คืนไปด้วยในนี้เลยนะครับ โอเคหลังจากนั้นผมก็ขุดไปเรื่อยๆจนได้ จะ NPC มานะครับก็กลัวจะ NPC ตก ก็เลยหล่นไปหมดเลย โอเค วางไว้ก่อนอย่าตกไปนะเพื่อน คุณคือมนุษย์ตัวเล็ก ของผม โอเค ผมก็ต้อง ทุกนายโอเคฆ่าไปก่อนเดี๋ยวมันไปฝาก NPC ตก โอเค หลังจากนั้นผมก็ได้ทำให้ NPC อยู่ตรงนี้ก่อนนะครับอย่าให้มันไปไหน เดี๋ยวมันจะเดินตกนะครับ โอเค คนนี้ออกไปก่อนโอเค หลังจากนั้นผมก็ ปิดหัวไว้ไม่ให้มันออกมานะครับเสร็จแล้วก็ โอเคเช่าอยู่ตรงนี้นะเพื่อน โอเคมาที่วันที่1นะครับก็ได้มาเปลี่ยนตรงนี้เป็นสแลบนะครับจะได้จำง่ายๆหน่อย เดี๋ยวมันจะ จำไม่ได้ ว่ามันอยู่ตรงไหน ผมก็ได้ขุดบล็อกไป จนเจอ เจ้านี่เลยนะครับที่500บล็อกนะครับก็ โอเคเก็บมาด้วย หายไปแล้วโอเคอยู่นี่ มันจะเป็นชุดเกราะนะครับแล้วก็เจ้า ไทเดนนะครับนี่ปาไปได้ โอเคเก็บไว้ดีกว่า ไม่อยากใส่เดี๋ยวจะพัง โอเคมาเริ่มกันที่วันที่2เลยนะครับเมื่อกี้ไม่มีอะไรมากก็ผมก็ได้ ขุดมาที่600บล็อกนะครับมา660บล็อกนะครับก็จะเจอกับเจ้ากล่องนี้อีกแล้ว จะมีหัว สตีฟผมใส่แล้วก็หัวโตขึ้น โอเคเก็บมาทั้งหมดเลย แล้วก็เอามันมาวางตรง นี้เลย นะครับตรงไหนดีวะ ตรงนี้ดีกว่าโอเควางมันไว้ก็เอาของใส่ไปเลย ไม่อยากใช้ของนี้ก่อน โอเค เอาเจ้านี่ไปปลูกดีกว่า นะครับโอเคผมก็ต้องวางดินไปเลยนะครับ วางดินไปให้หมดเลยตรงนี้ โอเค วางมัน ฝั่งนี้ด้วย วาง ไปอีกนิดนึงฝั่งนี้ โอเค หลังจากนั้นผมก็จะเอาน้ำแข็งวางตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่าผมไม่มีน้ำนั่นเองโอเควางน้ำแข็งไป เอ้าทำไมไม่มีน้ำออกมาวะ เอ้า ไม่ทำก็ได้ โอเคผมขุดมาที่850บล็อกนะครับ ก็มาเจอกับเจ้ากล่องนี้อีกแล้ว มันมีสมุด enchant เยอะเลยมีประโยชน์มากๆเลยนะครับแล้วก็ฝาน แล้วก็โทเทมด้วยนะครับ โอเคเอาสมุด enchant ไปเก็บก่อนดีกว่า มี protect แล้วก็ เขาเรียกอะไรวะเดี๋ยวไม่รู้จักอ่ะ โอเค เก็บมันไปด้วยโอเค มาเริ่มกันวันที่3เลยนะครับผมก็ เจอกับเจ้ากล่องนี้อีกแล้ว มีต้นไม้อีกแล้วนะครับคือต้นไม้เยอะมากเลยนะครับ ก็ได้เอาต้นไม้ไปเก็บไว้ในนี้เลย โอเคใส่ไว้เจ้ากล่องนี้ด้วย ผมลืมบอกไปผมได้ enchant ไอ้ที่ขุดมาแล้วนะ ซึ่งมันขุดเร็วมากๆเลยตอนนี้ โอเค ผมก็ขุดมาจน 1,500 บล็อกแล้วก็ผมได้ เจ้าตัว Nether แล้วขี้เกียจไปก่อนโอเคมันอยู่ที่พิกัด64 คูณ 64นะครับ โอเคมาเริ่มกันเลยวันที่4เลยดีกว่านะครับ ก็ มีเจ้าเกะด้วยโอเคนอนข้ามไปวัน อะไรวะเนี่ยโอเคนอนข้ามไปวันที่5เลย โอเคตื่นมาวันที่5แล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรทำก็ โอเคมองหน้าตัวเองดีกว่า ก็มาวันที่6เลยก็แล้วกันนะครับ ก็ผมได้มายืนมองหน้า FC แล้วก็ ทำการ ขุด ต่อนะครับ ขุดต่อไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ได้เวลา speed แล้วสิ ผมรู้สึกว่าเล่นเผาช้ามากเลยนะครับ ก็ไปทำอันนี้ดีกว่านะครับ ทำที่เผาอัตโนมัติเลยโอเควาง เหมือนเดิมนะครับก็จะวางกล่องไว้ข้างล่างแล้วก็ วาง hopper แล้วก็วางเตาแล้วก็ วาง hopper ไว้ด้านข้างนะครับ แล้วก็วาง hopper ด้านบน เดี๋ยวหากล่องไม่เจอโอเค วางกล่องก่อนแล้วก็วาง hopper ไว้ด้านบนเตานะครับแล้วก็วางกล่องโอเคเสร็จแล้วทดลองกันเลย เอาถ่านใส่ไปโอเค พอแล้วโอ้หมดปัญหา โอเคใส่เพิ่มเข้าไปเลยนะ ก็ใส่ถ่านตรงนี้ด้วย โอเคผมข้ามมาวันที่7ดีกว่านะครับ ก็วันที่7ผมก็ได้ทำการ มาขุด เจ้านี่เหมือนเดิมนะครับก็เรียกว่าอะไรไม่รู้โอเคแล้วก็หลังจากนั้นผมก็ได้ทำการ มาสร้างพื้นที่เพื่อที่จะปลูกต้นไม้นั่นเองนะครับไม่มีต้นไม้เลยนะครับแถวนี้ ก็เพิ่มต้นไม้ไปให้มันหน่อยนะ ผมก็ได้เตรียมพื้นที่ทำที่ปลูกต้นไม้เสร็จแล้วก็ ต้องเอาเจ้าดินนี้มาวางเลยนะครับ วางตรงนี้เลยนะครับห่าง2บล็อกนิดนึง โอเควางดินไป นิดนึงนะครับ โอเควางดินเสร็จแล้วก็เอาต้นไม้มาปลูกได้เลยนะครับโอเควางต้นไม้เลย โอเค วางเสร็จแล้วก็รอต้นไม้โต ก็มีต้นไม้แค่นี้แหละผมไม่อยากปลูกต้นอื่นแล้ว โอเคหลังจากนั้นก็ต้องนอนไป วันที่8กันเลยนะครับไม่มีอะไรทำแล้ว ในวันที่8ก็ผมก็ได้ทำการเอาต้นไม้มาเผาแล้วก็เอาของที่ไม่จำเป็นไปเผานะครับก็คือแบบ ของที่ไม่จำเป็นมันเยอะมากเลยนะครับหลังจากนั้นผมก็ได้ทำการมาขุดเหมือนเดิมเลยนะครับ ไม่มีอะไรนอกจากขุดแล้วก็ขุดนะช่วงนี้ก็คือผมเล่นฟาร์มไว้ก่อนนะครับคือแบบ มัน ต้องฟาร์มเยอะนิดนึงนะครับก็เล่นแต่อันนี้มันไม่เหมือนกับเล่นโหมดธรรมดานะตอนนี้ผมได้ขุดจนถึง2,190 บล็อกแล้วก็กำลังจะ2,900 2,200 บล็อกแล้วนะ ผมขุดไปขุดมาไม่ฟ้าผ่าเฉยแล้วก็มีลูก NPC เกิดมา ก็แม่ของ NPC เนี่ย ก็โดนฟ้าผ่าเป็นแม่มดไปแล้วขอโทษนะ NPC ที่ต้องฆ่าแม่นาย แม่นายเป็นแม่มดไปแล้ว เรียบร้อยเคนอนข้ามวันกันดีกว่า ข้ามมาวันที่ 9 แล้ว เย่ วันนี้ก็ผมก็ได้มาเตรียมพื้นที่เพื่อที่จะ ทำที่ไอ้ NPC มันอยู่เมื่อมันเกิดมาใหม่นั่นเองนะครับ คือตอนแรกไอ้ลูก NPC มันโดนแมวผลักลงไปตายเลย ก็คือเสียดายลูก NPC มากเลยนะครับ ก็ต้องทำที่ให้ NPC ได้เวลาสปีดอีกแล้วสิ โอเค จะเสร็จแล้ว หลังจากนั้นผมได้ขุดอยู่เรื่อยๆผมก็ได้ เจ้าหมาสองตัวนี้มาก็ผมไม่รู้จะทำอะไรดีผมก็เลย เอากระดูกไปให้มันนะ โอเคขุดไปเรื่อยๆ ผมขุดอยู่ดีๆก็ได้มีเจ้าแมงมุมมาตุยหลังผมผมก็เลย ลงไปดูว่ามีอะไรอยู่ข้างบน นะครับ ก็สรุปแล้ว เหรอ มันมาจากนี่นี่เองนะครับ โอ้โห เยอะมากๆเลย โอเคมันตามมาแล้ว หลังจากนั้นเจ้าหมาก็ได้ช่วยผมเพื่อที่จะไปกินกระดูกจาก skeleton นั่นเอง หลังจากนั้นผมก็ได้ไปซ่ากับเจ้า creeper นิดหนึ่งนะครับโอเคขึ้นไปหาเจ้า creeper ก่อนดีกว่า จะฆ่ามันให้ตายหมดเลยเจ้า creeper มานี่เลยโอ้ยอย่าอย่า โอ้ ใจเย็นเพื่อนอย่า ผมกลัวจะหล่นเกินไปนะครับ ผมก็ได้ถอยไปตกแม่ง ตายเฉย หลังจากนั้นผมได้มาโซนกับ ขุดจนเจอกับจูค่าบอกที่มีของอยู่ข้างในผมเลยอยากรู้ว่า มันคืออะไรยาอะไรเนี่ยผมก็เลยเอาไปกินแล้วก็ ผมได้รู้ว่ามันเป็นยาที่ลอยได้ผมเลยสนุกกับมันเลย ว้าวว้าวว้าว โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะ ก็สำหรับใครมีอะไรสงสัยก็อย่าลืมนะครับกดคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมพร้อมอ่านอยู่เสมอนะครับก็คือใครอยากให้ผมแจกเสื้อผ้าอะไรหรือว่าแจกมดอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับจะได้ทำคลิปให้ดูนะครับบ๊ายบาย